ข้อ สาม ในปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นักวิทยาศาสตร์ค้นพบอัญรูปใหม่ของคาร์บอนที่เป็นโมเลกุล ซึ่งมีมวลโมเลกุลประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ และ แปดร้อยสี่สิบ อัญรูปทั้งสองชนิดนี้มีสูตรโมเลกุลเป็นอย่างไร มาดูที่ อัญรูปของมวลโมเลกุล เจ็ดร้อยยี่สิบ กันนะคะ มวลโมเลกุล ของคาร์บอนนะคะ ก็จะมี จำนวนอะตอมของคาร์บอนหลายอะตอม ซึ่ง ในหลายอะตอมนี้ รวมกันแล้วได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ เราก็จะมาหากันว่า ในมวลโมเลกุล เจ็ดร้อยยี่สิบ มีอะตอมคาร์บอนเท่าไหร่นะคะ ซึ่งคาร์บอนมีมวลอะตอมเท่ากับ สิบสอง นะคะ ย้ายสมการหาค่า n นะคะ จะได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ หารด้วย สิบสอง นะคะ เท่ากับ หกสิบ นั่นเองค่ะ ดังนั้น อัญรูป เจ็ดร้อยยี่สิบ มี สูตร โมเลกุล คือ ซี หกสิบ นะคะ ซี หกสิบ ต่อมา อัญรูป แปดร้อยสี่สิบ นะคะ มวลโมเลกุล จะเท่ากับ แปดร้อยสี่สิบ ใช้วิธีเดิมเลยค่ะ หา ว่ามีจำนวนคาร์บอนกี่อะตอมนะคะ ตั้งสมการเพื่อถอดค่า n ออกมาค่ะ เราทราบว่าคาร์บอนมีมวลอะตอม สิบสอง นะคะ แทนค่าในสมการค่ะ ย้ายข้างเพื่อหาค่า n แปดร้อยสี่สิบ หารด้วย สิบสอง เท่ากับ เจ็ดสิบ นั่นเอง ดังนั้น อัญรูป แปดร้อยสี่สิบ มีมวลโมเลกุล อ๋อ ขออภัยค่ะ มีสูตรโมเลกุลนะคะ ซี เจ็ดสิบ นั่นเองค่ะ